สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจวันนี้ดังนี้ เวลา 9:07 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญคณะกรรมการมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ประจำปี 2568 ที่ประชุมมีระเบียบวาระต่างๆอาทิสรุปจัดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ 21 ในประเทศไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุครบ 70 พรรษาและรายงานสรุปการจัดโครงการอาเซียน Science Camp 2025 ในประเทศไทย พ.ศ. 2568 การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในประเทศไทย พ.ศ. 2569 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุครบ 72 พรรษา สรุปผลการดำเนินงานประจำปี พ.ศ. 2568 เรื่องการจัดค่ายสอวน.ในสาขาวิชาคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์เคมีชีววิทยาฟิสิกส์ดาราศาสตร์ภูมิศาสตร์วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นอาเซียน Science Camp และภาษาศาสตร์และการให้ทุนการศึกษาประจำปี พ.ศ. 2568
แต่ว่าคะแนนนำทั้งหมดกลับกลายเป็นของประเทศเบลารุส ก็มีสองประเทศ
เวลา 14:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าสยามพารากรทรงเป็นประธานเปิดงานสานสายใยเพื่อผลิตภัณฑ์สายใจไทยครั้งที่ 27 มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับศูนย์การค้าสยามพารากรจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 สิงหาคม 2568 เพื่อเผยแพร่และจำหน่ายผลงานหัตถกรรมงานฝีมือที่มีคุณค่าของทหารทุพพลภาพซึ่งเป็นสมาชิกสายใจไทยและครอบครัวให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์จากนางแบบกิตติมศักดิ์ชื่อชุดจากวันนั้นถึงวันนี้ 50 ปีสายใจไทยโดยสวมเสื้อผ้าที่ตัดเย็บด้วยผลิตภัณฑ์ผ้าไหมพิมพ์ลายคอลเลกชันใหม่ล่าสุดฝีมือการออกแบบของสมาชิกสายใจไทย นอกจากนี้ยังมีสินค้าของผู้ทุพพลภาพและครอบครัวที่สามารถสร้างสรรค์ผลิตสินค้าอย่างงดงามร่วมจำหน่ายอาทิงานทำลวดลายบนแก้วรูปทรงต่างๆงานเครื่องหนังงานพู่กันระบายสีและงานผลิตภัณฑ์ผ้า และชุดของขวัญอเนกประสงค์ชุดพิเศษอาทิสินค้าที่ระลึกครบ 50 ปีสายใจไทยสินค้าลายดอกไม้พันไม้งามนามพระราชทาน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิสายใจไทยขึ้นเมื่อปี 2518 เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ประธานกรรมการมูลนิธิ มูลนิธิสายใจไทยดำเนินงานสนองพระราชปณิธานในการช่วยเหลือทหารตำรวจพลเรือนและอาสาสมัครซึ่งอุทิศชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องและรักษาความมั่นคงของประเทศโดยมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต ส่วนผู้บาดเจ็บทุพพลภาพได้รับเป็นรายเดือนตลอดชีพและทุนการศึกษาแก่ทายาท ซึ่งในปี 2523 มูลนิธิสนองพระราชดำริส่งเสริมการฝึกอาชีพเพื่อให้สมาชิกสามารถช่วยเหลือตนเองมีรายได้เลี้ยงครอบครัวนำมาจำหน่ายในงานโดยรายได้ทั้งหมดสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถประจำปี 2568 เวลา 17:40 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนจากภูผาสู่มหานทีภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรทรงเปิดงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถประจำปี 2568 มูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับ 36 องค์กรภาคีเครือข่ายจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 ในการนี้ทรงปลูกต้นราชพฤกษ์เป็นกล้าจากต้นที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปลูกที่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษาที่รวบรวมพันไม้ที่นักพฤกษศาสตร์สำรวจพบจำนวน 21 ชนิดและขอพระราชทานตั้งชื่อเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและพืชพันธุ์ไม้มายาวนานเช่นกุหลาบพระนามสิรินธรและม่วงเทพรัตน์ นิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์สากลมาตรฐาน BGCI ซึ่งสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้รับการรับรองจากองค์การสวนพฤกษศาสตร์สากลว่าเป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่มีความสมบูรณ์ตามข้อกำหนดมาตรฐานขององค์การเป็นสวนพฤกษศาสตร์มาตรฐานสากลแห่งแรกและแห่งเดียวในกรุงเทพมหานครและเป็นแห่งที่ 3 ของประเทศไทย นิทรรศการโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2558 เพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำความรู้และทักษะไปพัฒนาตนเอง นิทรรศการความเป็นมาสวนจากภูผาสู่มหานทีสร้างบนเนื้อที่ 26 ไร่เป็นที่ว่างผืนสุดท้ายใน 200 ไร่เชื่อมต่อกับสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ โดยน้อมนำพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ป่าของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระราชสาวนีปลูกป่าในใจคนมาเป็นแนวคิดหลักในการออกแบบ รวบรวมพันไม้จากทั่วประเทศพันไม้ทรงปลูกในสถานที่ต่างๆตั้งแต่บนที่สูงที่ลุ่มตามแนวคิดจากภูผาสู่มหานทีสร้างระบบนิเวศป่าที่สมบูรณ์ในพื้นที่ มีพื้นที่ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเกี่ยวกับการปลูกป่าและพื้นที่เรียนรู้เส้นทางศึกษาพันไม้ทรงปลูก โอกาสนี้พระราชทานอาหารปลาคาร์ฟพระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานลูกปลาคาร์ฟทรงเลี้ยงเพื่อให้ประชาชนที่มาพักผ่อนได้เพลิดเพลินกับความสวยงามและศึกษาประโยชน์ของปลาคาร์ฟรวมทั้งเรียนรู้ความสำคัญของระบบนิเวศ จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งทอดพระเนตรนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆอาทิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรื่องนิทรรศการกล้วยไม้และพันไม้สกุลกาซีเนียของประเทศไทยพันไม้ชนิดใหม่ของโลก3ชนิดได้แก่ส้มแก้วสมคิดนวลสันติสุขและช้างงาเอก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอผลการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมที่น้อมนำแนวพระราชดำริมาจัดแสดงในรูปแบบนิทรรศการมีชีวิตเชื่อมโยงตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางอาทิการสร้างน้ำภายใต้ปฏิบัติการฝนหลวงการพัฒนาแหล่งน้ำการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศทรัพยากรป่าต้นน้ำภายใต้โครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินและการพัฒนาคุณภาพชีวิตบนพื้นที่สูง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดนิทรรศการเสนอความสำคัญของป่าชายหาดบริเวณอ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรีประกอบด้วยความหลากหลายของพันไม้ป่าชายหาดความสำคัญในการเป็นกำแพงป้องกันคลื่นลมและวิถีชีวิตของชุมชนที่พึ่งพิงป่าชายหาด ส่วนกรมป่าไม้จัดนิทรรศการพนาไพรพิรมใต้ร่มพระบารมีโครงการสร้างป่าสร้างรายได้จากวิสาหกิจกลุ่มแปรรูปการเกษตรบ้านแม่จ๋าน้อยผลิตภัณฑ์ผ้าทอกระเหรี่ยงย้อมสีธรรมชาติ โอกาสนี้ทรงไถ่ชีวิตโคกระบือซึ่งกรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อนำไปช่วยเหลือเกษตรกรอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี นอกจากนี้ในงานยังมีกิจกรรมการสาธิตและการประกวดไม้ดอกไม้ประดับการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงโครงการพระราชดำริตลาดนัดต้นไม้ผลิตภัณฑ์โอท็อปจุดถ่ายรูปกับทุ่งดอกไม้และสวนกล้วยไม้ ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ 13 สิงหาคมนี้ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบถ้วยรางวัลพระราชทานแก่ผู้ชนะการแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2568 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกบัณฑิตมาลายอริศูนย์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์เขตคันนายาวในการมอบถ้วยรางวัลพระราชทานแก่ผู้ชนะการแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยรางวัลพระราชทานมวก.ประจำปี 2568 สมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 46 มีสโมสรสมาชิกของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนส่งทีมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน
สมาคมกีฬาตะกร้อ ให้ท่านเป็นผู้แทนพระองค์ ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันเป็นประจำทุกปีรางวัล เหรียญรางวัล
83 ทีม แบ่งการแข่งขันเป็น 5 ประเภทประกอบด้วยเซปักตะกร้อประชาชนชายทั่วไปประเภททีมชุดชนะเลิศได้